สำหรับคันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เจ้าของเคยขาย แปดหมื่น นะครับ กว่าผมจะต่อลงมาเหลือราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับต้องบอกว่าต่อโหดมากนะครับ ผมหาเรื่องมาติตรงนั้นตรงนี้นะครับ จนเจ้าของเขาก็ยอมนะครับอ่าประมาณนั้น <laughs> ย้ำนะว่าเหลือแค่ ห้าหมื่นห้าพัน อ้อลืมบอกไปนะครับ จริงๆเนี่ย หกหมื่น แต่สำหรับแฟนเพจของช่องตำรารถนะครับ ที่กด Subscribe ไว้ก็จะรับส่วนลดไปอีก ห้าพัน บาทเลยนะครับ ก็ดังนั้นนะครับเหลือแค่ ห้าหมื่นห้าพัน อย่างคันนี้ต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยสวยจริงอะไรจริงนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเคยมีการทำสีมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำสีเพราะว่าบุบหนักชนใหญ่แต่อย่างใดนะครับ คือแลกเกอร์มันลอกนะครับ สีมีรอยขีดข่วน เจ้าของก็เลยมีการเก็บทำสีไปนะครับ ประมาณนี้ดูสีสวยจัดดูหยอกหลังคงหลังคานี่คือต้องบอกว่าไม่มีด่างเลยนะครับนี่นะฮะเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยจริงนะฮะภายนอกดูสิครับ โอ้โหเนี่ยไม่ได้หนานะบางๆนะครับเนี่ย ฝากระโปรงนะดูดิ ต้องบอกว่าภายนอกคือไม่รู้จะไปติอะไรนะครับ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อาจจะมีไฟเหลืองนะนี่ครับ <laughs> ไฟหน้าเหลืองกันชนโอเคครับ สวยนะฮะเนี่ย โอ้โหดูดีอ๋อมีรอยถลอกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้แก้มเก้อนี่คือบางหมดนะฮะทั้งคันนะครับเนี่ย โอเคครับตัวรถภายนอกเนี่ยผ่านไปได้เลยนะครับนี่ฮะโอเคครับด้านหลังนะครับแม็กไลเนอร์ประมาณนี้ ดูไม่เก่าเท่าไหร่แต่ไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยมันก็มีคราบฝุ่นคราบอะไรที่เขาใช้ขนของขนอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แย่นะฮะดูแล้วไม่น่าจะใช้งานหนักมาแต่อย่างใดนะทางด้านภายในนะครับเริ่มจากนี่ก่อนเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> กระจก เอาขึ้นไม่ได้นะครับ เจ้าของแจ้งว่าสวิตช์เพิ่งเสียไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะแก้ไขให้นะสำหรับจุดนี้นะครับเนี่ยฮะกระจกมันเอาขึ้นไม่ได้ฝั่งคนขับนะครับ ภายในก็ต้องบอกว่าไม่แย่นะครับเนี่ยฮะเบาะเดิมโรงงาน แบบนี้นะครับ ด้านข้างคนขับใช่หมดนะครับ เบาะเดิมโรงงาน แล้วก็เป็นจอขาวแล้วนะครับโอ้โหแล้วอีกอย่างเนี่ยมันได้ตัวท็อปอะดิเป็นไฟฟ้า แม่ ราคาไม่ถึงหกหมื่นจริงๆราคาถ้าแบบสัก อ๋อเจ็ดหมื่นผมก็ว่าไม่แพงนะถ้ามันเป็นไฟฟ้าตัวท็อปนะครับสำหรับ มิตซูบิชิ สตราด้านะครับถ้าสภาพแบบนี้นะคือซื้อไปเราไม่ต้องไปเก็บไปทำไปซ่อมไปแซมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วดูคอนโซลดิ ปกติรุ่นนี้นะครับบวมบวมนะฮะช่ององช่องแอร์นี่คือพังยับหมดนะฮะอันนี้ช่องแอร์อยู่ครบนะครับเนี่ยฮะแกนไม่มีเสียนะครับใช้งานได้ปกตินะครับคอนโซลโอเคครับไม่บวมแล้วก็ด้านหลังนะครับด้าน cab นะครับดูสิโคตรกว้างนะครับ นะครับแล้วได้เดิมสะอาดอย่างนี้ไม่มีรอยเจาะ คือภายในคันนี้โอ้โห มันไม่ต่างจากภายนอกเท่าไหร่นะครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะสำหรับ สตราด้าคันนี้นะครับใครที่เคยสอบถามมาคลิปก่อนหน้านั้นนะครับมีรีวิว สตราด้าไป หกหมื่นแปดพัน ผมมองว่าคันนั้นอ่ะไม่สวยเท่านี้นะครับคันนี้โอ้โหผมบอกว่า โคตรสวยนะครับแล้วก็จากที่ผมไปลองขับมาต้องบอกว่ารถค่อนข้างเป๊ะเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยขับไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นมีแฟนเพจอยากได้นะครับผมก็ไปลองขับให้นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับลูกปืนล้อหน้านะครับหน้าซ้ายมันมีเสียงนะครับน่าจะแตกก็ใช่ครับมันแตกเขาก็เพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับก็มาลองขับไปเมื่อสัก เกือบเกือบอาทิตย์นึงแล้วนะครับก็ขับดีขับปกติเลยนะครับก็พร้อมใช้นะครับแอร์เย็นด้วยนะคันนี้แอร์ยังเย็นอยู่แต่ตอนนี้ที่สำคัญคือเนี่ยฮะ แม่สวิตช์เสียนะครับสวิตช์กระจกเสียคือไม่ต้องห่วงนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับเจ้าของเขาดำเนินการทำให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับจุดนี้ทางด้านซุ้มซอกห้องเครื่องนะครับอ่ะอย่างฝากระโปรงก่อนเลยเนี่ยฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับบางๆสวยๆนี่นะครับ โอเคนะครับแค่มันไม่มีตัวฉนวนกันความร้อนอย่างเดียวนะครับ ส่วนคันหน้านะครับคันเดิมโรงงานแก้มเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับเลยดูสิครับนี่เห็นปะ นะครับน็อตไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงก็ไม่ขยับนี่ฮะ คือมันเดิมโรงงานจริงๆจังๆนะครับดูดิโอ้โห มีหม้อน้ำนะครับมีเนียมนะครับเปลี่ยนมาใหม่จากหม้อน้ำเดิมที่อ๋อมันจะบอกว่าไงดีอะคือหม้อน้ำรุ่นนี้นะครับจริงๆมันก็เป็นทุกรุ่นแหละแต่ว่าส่วนใหญ่อันเนี้ยมันชอบแตกฝาบนนะครับซึ่งเราจะมองไม่เห็นแล้วน้ำมันจะขาดบ่อยเจ้าของก็แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนเป็นอ๋อมีเนียมเลยก็ตามนั้นถือว่าดีนะฮะ ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับดูดิน็อตแก้มนี่คือคมๆไม่มีกระดิกนะครับดูแลรักษามาได้ยังไงรถตั้งยี่สิบปีแล้วมะนะฮะเพราะว่าคันนี้มันปีศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วแถวนี้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไปเป็นมิตซูบิชิอ่าไททันนะครับถือว่าดูแลดีมากๆนะรถยี่สิบปีดูสิ โหแล้วดูเครื่องยนต์ นะฮะพวกสายท่อน้ำมันต่างๆเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเนี่ยเจ้าของเพิ่งมาทนั้นไปใหม่ไม่นานนี้เท่าไหร่นะครับ แห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มคราบน้ำมันเก่าและใหม่แทบจะ ไม่เห็นนะนะฮะดูสินะครับ แห้งจัด โอเคได้เลยครับแล้วดูซุ้มซอกนะครับเนี่ย ก็ เดิมๆแบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าราคาเราใช้หยาบๆมันโคตรถูกนะครับถูกกว่าตลาดพอสมควรปีศูนย์สี่แล้วถ้าได้สภาพเนี้ยคือปกติราคาเนี้ยเคยเห็นนะครับแต่ว่าแบบภายในแย่นะครับภายนอกแย่ปะปนกันไปแต่นี่ต้องบอกก่อนภายในภายนอกเนี่ยคือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีตำหนิอย่างภายนอกอะนะครับที่รีวิวไปเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสีเพิ่งทำนะครับภายในเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะเดิมโรงงานไม่มีเจาะไม่มีแบบพังแต่อย่างใดนะครับอ่าเว้นแต่เนี่ยไอ้กระจกเนี่ยที่มันชำรุดนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงแค่สวิตช์อย่างเดียวนะครับปิดเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะดำเนินการทำให้นะครับเราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับมาพูดถึงข้อเสียนะครับและสิ่งที่ต้องเจอกันนิดนึงนะสำหรับ สตราด้าคันนี้นะครับไม่ใช่ว่าราคาถูกมันจะถูกและเป๊ะหมดทุกอย่างมันไม่ใช่นะฮะอันนี้มันจะมีตำหนินะครับจุดนี้อ่ะเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้นะฮะ กระจกนะครับด้านหน้าร้าวนะครับโดนของตกใส่นะครับนี่บริเวณนี้มันก็เลยร้าวไปนะครับใครรับได้ก็คุณก็ขี่ไปอย่างเงี้ยนะแต่ให้ผมแนะนำเปลี่ยนก็ดีเพราะมันไม่ได้แพงนะครับตอนนี้ราคา บานหนึ่ง ผมให้แบบ max max นะไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับกระจกสเปคประมาณนี้นะครับไม่เกิน สามพันห้าร้อย รวมติดตั้งนะครับบางที่ถูกกว่านั้นอีกผมเคยไปเปลี่ยนมาไม่ถึง สามพัน ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ อ๋อเขาแกะออกพอดีนะครับภาษี ปีหกหกคันนี้นะครับภาษีหกหกก็อันนี้คือเป็นสองจุดที่เราต้องรับให้ได้นะครับก็มาคำนวณนะครับกับราคานะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ภาษีสองปีสามปีอ่ะตีไปสามปีแล้วกันกลมๆสามปีก็ สามพัน นิดๆ สามพัน กว่าบาทนะครับบวกกระจกอีก สามพัน กว่าบาทก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะแถวๆนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจาก ห้าพันห้าร้อย ไปนะครับอีก เจ็ดพัน ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น กลมๆนะ หกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสอง แถวๆเนี้ยเบ็ดเสร็จเนาะๆเลยนะครับมันถ้าเอาไปทำแบบครบๆเลยก็อยู่ประมาณสัก หกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสอง แต่ถ้าเราเอาไปใช้ในสภาพนี้อ่ะภาษีเราอาจจะยังไม่ต่อหรือเราอาจจะต่อภาษีก่อนเราค่อยเปลี่ยนกระจกหน้านะครับมันก็ไม่แย่หรือถ้าใครจะเปลี่ยนกระจกหน้าก่อนยังไม่ทำภาษีก็แล้วแต่หรือใครจะทำหมดเลยก็ดีนะก็ก็แนะนำก็ดีนะครับดังนั้นนะครับบนราคาเท่านี้นะครับก็จะมีสองตำหนินะครับก็คือมีกระจกนะครับกับภาษีเราต้องชี้แจงนะครับรายละเอียดทั้งหมดก่อนไม่ใช่ว่าราคาได้สภาพได้ทุกอย่างได้หมดนะครับโอนได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันนะมันก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับดังนั้นก็เราจะไม่กักนะครับเราก็จะรีวิวตรงไปตรงมานะครับดังนั้นใครรับได้ก็ดีรับไม่ได้ก็มองผ่านไปส่วนเรื่องการขับขี่นะครับ มิตซูบิชิ สตราด้าคันนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้อาจจะไม่สะดวกนะครับเนื่องจากว่าผมรอแบตนะครับแบตจริงๆเป็นแบตใหม่นะครับแต่ว่ามันหมดนะครับจอดนานจัดนะครับสตาร์ทไม่ติดเนาะแบตไม่มีก็ประมาณนี้นะครับถ้าหาที่ชาร์จได้อาจจะไปลองขับถ้าหาไม่ได้นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าคันนี้ผมเคยขับมาแล้วนะครับเป๊ะอยู่นะครับช่วงลงช่วงล่างอัตราเร่งทุกอย่างเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับวันนี้น่าจะไม่ได้ลองขับนะครับเนื่องจากหาสายพ่วงแบตนะครับมาไม่ได้นะฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือคันนี้ผมลองขับมาแล้วนะครับเป๊ะๆอยู่นะครับเอาไว้ถ้าใครสนใจจริงๆเดี๋ยวผมมาลองขับให้อีกทีหนึ่งถ้าผ่านไปผ่านมานะฮะประมาณนั้นก็สรุปอย่างนี้เลยนะครับสำหรับสตราด้าคันนี้นะครับบนราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับถ้วนๆปีศูนย์สี่ได้ตัวท็อปไฟฟ้าภายในภายนอกค่อนข้างสวยนะครับตำหนิมีสองจุดนะครับก็คือภาษีสองปีนะครับหรือสามปีประมาณนี้นะครับแล้วก็กระจกนะครับที่แตกร้าวนอกนั้นก็เป๊ะๆหมดนะครับก็อยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับแฟนเพจจะพิจารณากันอีกทีนึงครับผมก็รีวิวตรงไปตรงมาประมาณนี้นะครับก็ต้องย้ำกันอีกทีเนาะว่าเครื่องยนต์นะครับตัวรถต่างๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสาเหตุที่ถูกก็คือผมต่อนะครับแล้วก็มีตำหนิแค่กระจกแล้วก็ภาษีเท่านั้นเองนะครับใครที่มองหารุ่นนี้สนใจอยู่นะครับก็ติดต่อพูดคุยได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยคุยช่วยดำเนินการให้นะครับสำหรับ มิตซูบิชิ สตราด้า นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับกับรถกระบะงบหลักหมื่นนะครับที่ติดค้างกันไว้ตอนนี้ก็มี Ford เนาะที่รีวิวไปแล้วนะครับ สตราด้า นะครับก็นี่ฮะรีวิวไปแล้วเหลือพวก Mazda Fighter นะครับ Toyota Tiger แล้วก็พวก D-Max โฉมแรกนะครับรวมไปถึงพวก Isuzu ที เอฟ อาร์ ต่างๆนะฮะก็จะพยายามทยอยรีวิวให้ครบถ้วนทุกคันนะครับที่เคยทำคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับยังไงคลิปนี้เราไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ